หวังว่าเพื่อนๆจะสมหวังกันทุกคนนะครับ ส่วนมากน่าจะผิดหวังนะ <laughs> โอ้โห ผมไม่ได้นอนเลย ผมรอจนถึง9โมงเลยครับ เพื่อกดรับปุ๊บเรียบร้อยไม่ได้นะครับ ใครที่กดรับช่วงเช้าไม่ได้นะครับ อันนี้คือ ID ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งกดรับเมื่อกี้เลยตอนทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ได้มานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ นะ ทางเกมกำลังแก้ไขนะครับ <laughs> ทางเกมกำลังแก้ไขนะครับ เดี๋ยวจะส่งตามหลังมาให้อีกทีนะครับ ที่ผมช็อกเลยก็คือ มันเป็นตั๋ว บวก15ฝั่งขวานะครับ ซึ่งมันเอาลง EX ไม่ได้ นะครับ เนี่ยบวกพวกกาชาพวกเนี้ย ตั้งแต่ ครบรอบ1ปีถึงครบรอบ6ปีอ่ะ ปกติอ่ะ มันจะกดได้เลยตั๋วบวก15เลยนะครับ พอครบรอบ7ปีนี่ผมงงเลยนะ งงจัดเลยอ่ะ มาได้ตั๋วอันนี้แทนนะครับ แล้วตั๋วบวก15ฝั่งซ้ายรับตรงไหน นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้ ลงมาที่2เห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องทำพวกกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็ให้ครบเลเวล99 ถึงจะได้นะครับ ดู ทำไมถึงทำให้มันยุ่งยากขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ขอบ่นเลยนะครับ คลิปนี้นะ ขอบ่นเลย โอ้โห อย่างร้อนอ่ะ <laughs> แต่โอเคก็ยังแจกนะครับ ก็ยังแจกอยู่ แต่เพื่อนๆต้องทำพวกกิจกรรมอะไรนะครับ อันนี้คือไม่แน่นะครับ อาจสมัครใหม่อาจได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้นับพวกปลดสมุดปลดล็อกอะไรนะครับ แค่เรา ทำกิจกรรมรายวันนะครับ ให้ครบก็ได้ เพราะว่ากิจกรรมมัน30วันอยู่แล้วเห็นไหม เวลาที่เหลือคือ30วันนะครับ ตอนนี้เหลือ29วัน9ชั่วโมงแล้ว ทำอันนี้คือเพื่อนๆจะรัดไม่ได้นะครับ เห็นไหมมันจะกดรัดไม่ได้เลย อันนี้คือ พวกนี้คือทำไปแล้ว4มันจะเป็นรายวันน่ะพรุ่งนี้ต้องมาทำอีกอ่ะ ส่วน ที่ผมรับไปก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้คือรับเลย ตรงนี้2อันนี้นะครับ ปกติอ่ะตัวบวก15มันจะรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน เป็นตัวฝั่งขวา ซึ่งมันเอาลง EX ไม่ได้ โอ้โห เซ็งเลยนะครับ ครบรอบ7ปีเซอร์ไพรส์จัดเลยนะครับ <laughs> ผมนึกว่าจะแบบเหมือนทุกปีนะ ปีนี้มาเซอร์ไพรส์เลยนะครับ หรือเพื่อนลองเอาตัวเด็กนะครับ ลองเอาตัวเด็ก มาลองทำกิจกรรมดูนะครับ ถ้าได้นี่ผมบอกไว้เลยว่า100 ID 100 ใบนะครับ นะ ยับ <laughs> ลองดูนะครับ เผื่อทำได้นะ เวลากิจกรรมมัน 29 วันนู่นน่ะ วันเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะครับ โอ้โห นี่นะครับ มันมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ เห็นไหม มันจะมีบอกด้วยนะครับ มีปีกด้วยนะ มีปีก มีกล่อง มีตั๋ว มีอะไรด้วยนะครับ แจกเยอะอยู่ แจกเยอะอยู่ แต่ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลานะ แต่ถ้าใครมาช่วงหลังๆนี้อาจจะไม่ได้ แต่ถ้าเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปน่าจะได้การันตีอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว อาจจะได้นาน นานเลยแหละ <laughs> โอ้โห สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ ID ตัวเก่าของผมนะ เปิดไม่ได้ไม่มานะครับ ช่วงแบบเย็นๆ ผมไม่รู้ว่าเริ่มเท่าไหร่นะ แต่ ID ตัวนี้ผมเปิด1 ทุ่มก็กดรับได้เลย ตัวเก่าผมเปิดปุ๊บกดไม่มาเลยนะครับ หายไปเลยนะ ทางเกมกำลังแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเขาคงส่งกลับมานะครับ อันนี้เป็นเปิดสมุดพวกการ์ดบอสนะครับ เปิดสมุดพวกการ์ดบอสแต่ไม่ได้การ์ดนะ แต่ไม่ได้การ์ด แค่เปิดปลดล็อกเฉยๆนะครับ ก็เหมือนทุกปี เห็นไหม ผมเปิดได้ตัวนี้ได้ H เห็นไหมปลดล็อกได้ HP มา 112 เลยนะครับ ได้ 2 อันนะ เฮ้ย อันนี้ได้ ATK 8 คุ้มจัด เฮ้ย คุ้มนะครับ ตัวนี้คุ้มมาก คุ้มนะครับ เห็นไหมได้ ATK 8 เลยนะครับ แล้วก็ HP อีก 112 ส่วนตัวนี้อย่าเพิ่งใช้ อย่าเพิ่งรีบใช้ เอามาแลกแฟร์ได้อีก 1% นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ใช้ 30 เอง ผมว่าทำกิจกรรมไม่กี่วันก็ได้แล้ว อย่าเพิ่งใช้นะครับ ใจเย็นๆ รอแลก 1% นี่ รอแลก 1% ชิวๆนะครับ ที่ผมแล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด เฮ้ย ปลด ATK 3 เลยนะครับ สวย ตัวนี้จะได้ไปการ์ดเป็นการ์ดกาก อันนี้ก็เอาไปสุ่มพวกการ์ดบอสพวกนี้นะครับ ส่วนมากเกลือผมไม่กดหรอก เกลืออยู่แล้วไม่ต้องกลัว ที่ผมบอกไป EX อ่ะ เพิ่มช่องมานะครับ ปกติอ่ะ ถ้าเป็นพ่อค้าวางนะ จะได้ 13 ใช่ไหมครับ เพิ่มมาเป็น 20 ถ้าเป็นปกติ ถ้าเป็นอาชีพปกติ ถ้าเป็นอาชีพปกตินะ จะได้15เลยนะครับจาก8นะเฮ้ย หวานเจี๊ยบอะครับ แล้วเราก็จะวางได้เยอะขึ้นนะครับ เห็นไหม เป็น15นะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะเฮ้ยทำไมผมถึงเปิด คลังอันนี้ได้นะครับ มาจากสัตว์แรตัวนี้นะครับ มาเล็กมาเล็ก นะครับ มันจะมีคุณสมบัติเปิด EX ได้ทุกที่บนโลกเหมือนพ่อค้าเลยนะครับสุดนะครับมีแค่ตัวเดียวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่แรมาก แรยังไงเพราะว่า ถูกที่สุดใน EX แล้วนะครับเห็นไหมเขาล็อกราคาไว้เลยนะครับเพื่อว่าให้เป็นตัวแรนะ 178M โอ้โห ล็อกอย่างโหด ถ้าใครไปกดเผลอนี่จบเลยนะครับ วิ่ง50แล้วเปิด EX ได้ทุกที่นี่โอ้โหหายากมาก ตามนั้นนะครับเพื่อนๆโอ้โหอุตส่าห์ผม เตรียม M ไว้โอ้โหอย่างเยอะไปดูในเพจได้ เงียบกิ๊บเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีไม่ได้ เพื่อนๆลองตีไปน่าจะ ตอนนี้วันแรกผมได้มาเลเวล14แหละ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้เป็นเลเวลเท่าไหร่นะ กว่าจะถึง100กว่าจะถึง99โอ้โหกว่าจะถึง99เพื่อนๆคิดดูอะน่าจะหลายอาทิตย์อะ น่าจะ2อาทิตย์นะครับไม่เป็นไร เก็บ M ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆพร้อมตอนไหนก็ทักไปหาผมได้หรือมีอันไหนที่มันไม่ออกนะ ก็ทักไปได้นะครับมีตลอด24เลยเรทเดิมเท่าเดิมเลยนะครับ 0.3 เท่าเดิมนะ <coughs> สุดนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับไม่ต้องกังวลใจไป นะเดี๋ยวเขาจะส่งตามดากมาที่หลังนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ